พอพี่โก้มามันก็จะบอกพี่เอ็มเป็นลิง
ไอ้จ๊อดมึงชอบด่ากูเหรอ
อ่ะเปล่าครับ
ใช่มันบอกพี่เจาะพี่บอกพี่เอ็มเป็นคิงคอง
ไอ้จ๊อดมึงด่ากูกิงคองอีกแล้ว
จนไม่ได้ด่าเลยพี่ก็ไปฟังไอ้เบิ้มเนี่ยไปฟังไอ้เบิ้มไอ้เบิ้มมันเป็นใครที่ไหนไม่รู้มาจ้อยเราทะเลาะกันไอ้เบิ้มมันเป็นใครที่ไหนไม่รู้มาจ้อยเราทะเลาะกัน
ดูมันพูดพี่เอ็มไอ้เบิ้มเป็นใครก็ไม่รู้พี่ดูมันพูด
มึงไม่รู้จักไอ้เบิ้มได้ไง
พูดแบบนี้ว่าเบิ้มเป็นใครก็ไม่รู้มึงจำไว้เลยมึงไม่ใช่เพื่อนกู
เออ
เมื่อก่อนเวลามันไม่มีอะไรให้พี่ช่วยมันเบิ้มพี่ช่วยมาตลอดเลย
เฮ้ยเบิ้มใจเย็น
วันนี้มันบอกว่ามันไม่รู้จักเบิ้มอะเบิ้มเสียใจอะพี่เอ็ม
So no one take it personal. Duck a dill dill dill, tell a boy get killed. Duck a dill dill dill, you better sign on no will. Duck a dill dill dill, a boy get killed.
ไอ้จ๊อดหน้าลิงเต็มไปหมดเลยพี่เอ็ม
เออ
ไอ้วันนี้พี่โก้ไม่มาไม่มีใครถือหางมันพี่เอ็มไอ้จ๊อดอะ
ใช่
พอพี่โก้มามันก็จะบอกพี่เอ็มเป็นลิง
ไอ้จ๊อดมึงชอบด่ากูเหรอ
อ่ะเปล่าครับ
ใช่มันบอกพี่เจาะพี่บอกพี่เอ็มเป็นคิงคอง
ไอ้จ๊อดมึงด่ากูกิงคองอีกแล้ว
จนไม่ได้ด่าเลยพี่ก็ไปฟังไอ้เบิ้มเนี่ยไปฟังไอ้เบิ้มไอ้เบิ้มมันเป็นใครที่ไหนไม่รู้มาจ้อยเราทะเลาะกันไอ้เบิ้มมันเป็นใครที่ไหนไม่รู้มาจ้อยเราทะเลาะกัน
เป็นใครที่ไหนไม่รู้กูอ่ะมึงพูด
อ๋อ
ได้
ได้มันเป็นใครที่ไหนไม่รู้เนี่ยพี่ก็ดูดีแบบว่า
กูไม่ใช่เพื่อนมึง กูไม่ใช่เพื่อนมึง
อ่ะ
กูไม่ใช่เพื่อนมึงแล้วสิ ดูมันพูดพี่เอ็มไอ้เบิ้มเป็นใครก็ไม่รู้พี่ดูมันพูด
มึงไม่รู้จักไอ้เบิ้มได้ไง
รู้จักแต่ว่า
เบิ้มเป็นใครที่ไหนก็ไม่รู้ดูมันพูด ทั้งที่เมื่อก่อนอ่ะมันจะมาอยู่กับพี่เอ็มอ่ะมันอยู่กับเบิ้มตลอดแหละแล้วมันพูดแบบนี้ว่าเบิ้มเป็นใครก็ไม่รู้มึงจำไว้เลยมึงไม่ใช่เพื่อนกู
เออ
เมื่อกี้ก็จริงอยู่อ่ะจะเก็บของดูเขาก็พูดมันเป็นยังไงเลย
ไม่แล้วมึงพูดออกมาได้ยังไงล่ะเนี่ยต่อไปก็มึงก็พูดกับกูอีกกูดูทรงแล้วมึงรู้จักกันแล้วพี่เอ็มพี่เอ็มอะไรเนี่ย
พี่เอ็มหาพี่เจดูนะถ้าพี่เจโดนพูดแบบนี้พี่เจจะรู้สึกยังไง
พี่ก็รู้สึกไม่ดีเลยเนี่ยที่ไอ้จ๊อดมันพูดไปอย่างเงี้ย
เมื่อก่อนเวลามันไม่มีอะไรให้พี่ช่วยมันเบิ้มพี่ช่วยมาตลอดเลยแต่วันนี้มันบอกว่ามันไม่รู้จักเบิ้มอะเบิ้มเสียใจอะพี่เอ็ม
เฮ้ยเบิ้มใจเย็น เบิ้มใจเย็นเบิ้มใจเย็น
จะไม่ได้ตั้งใจพูดซะหน่อยจะขอโทษแล้วเมื่อกี้อ่ะ
มึงขอโทษแบบจริงใจดิ
ขอโทษครับ
พี่เอ็มเบิ้มมันไปเล่นแล้วนะเซิร์ฟสิงคโปร์อ่ะ
เห็นไหม
ซื้อ ID ให้เบิ้มด้วยนะเบิ้มเล่นอยู่ที่ไทยคนเดียวแล้ว
น่ะมึงดูไอ้เบิ้มมันเล่นใน iPad มันอุตส่าห์ซื้อ ID มาเพื่อมาเล่นกับมึงอ่ะไอ้จ๊อดมันไม่ได้เล่นในคอมนะมันยอมซื้อ ID อ่ะคิดดูเพื่อมาเล่นกับมึงแต่มึงพูดแบบเนี้ย
ขอโทษจ๊อดพูดผิดไปแล้วแล้วขอโทษทำไม
พี่เอ็มวันไหนพี่เอ็มมาเล่นไทยพี่เอ็มเรียกเบิ้มด้วยนะเดี๋ยวถ้าวันไหนเบิ้มไม่ได้เล่นด้วยเบิ้มจะมาคุยกับพี่เอ็มในดิสนะ
ได้เลย
เบิ้มไปแล้วพี่เอ็มเบิ้มไปเล่นคนเดียวแล้ว
ขอโทษขอโทษขอโทษ
น่าเห็นไหมน้องก็ไปเล่นคนเดียวแล้วทีเนี้ย เห็นไหม
A few moments later.
ต้องเข้าข้
ไม่ต้องเข้าข้างเบิ้มเลยแค่คิดว่าแค่ให้ฟังทั้งสองฝ่ายนะไปกอดู stream พี่เอ็มกับไอ้จ๊อดได้เลยเบิ้มจะบอกให้เลยเบิ้มไม่อยากพูดถ้าเบิ้มพูด เบิ้มเสียใจแม่ง คิดดูนะเว้ยเบิ้มเล่นใน iPad เว้ยเบิ้ม ไม่ได้เล่นในคอมแล้วเบิ้มอ่ะไม่ได้โดนแบนเนี่ยเบิ้มเล่นใน iPad เบิ้มเล่นอยู่เซิร์ฟไทยก็ได้ แล้วทีนี้เบิ้ม ก็แค่อยากเล่นกับมันน่ะอยากเล่นกับเพื่อนแล้วเบิ้มก็ไปซื้อ ID สิงคโปร์มา ทั้งที่เบิ้มไม่ต้องซื้อก็ได้เบิ้มเล่นที่เซิร์ฟไทยก็ได้เบิ้มเห็นว่ามันโดนแบนแล้วมันเล่นเซิร์ฟไทยไม่ได้เบิ้มก็เลยซื้อ ID มาเล่นกับมันน่ะทั้งที่เบิ้มไม่ต้องซื้อก็ได้เบิ้มไม่ต้องเสียตังค์ก็ได้ แล้วเบิ้มซื้อมาเล่นแล้วมันในเนี่ย เบิ้มไม่ได้ขึ้น stream กับมัน เบิ้มทำงานดึกๆเบิ้มทำงานหลังบ้าน ช่วยผู้จัดการแล้วเบิ้มก็ตื่นเช้าไม่ทันพวกมันน่ะแต่บางวันน่ะเบิ้มแค่อยากเล่นกับมันเบิ้มไม่ได้นอนน่ะเบิ้มง่วงนะเว้ยแต่ถ้าเบิ้มรู้ว่าถ้าเบิ้มนอนน่ะเบิ้มจะตื่นมาไม่ทันเล่นใช่ไหม แล้วทีนี้เบิ้ม ก็ตื่นเบิ้มก็กลัวไม่ตื่นเบิ้มก็ เลยไม่นอน
I never wanted to come to this place,
แล้วพอเบิ้มไม่นอนเบิ้มก็ได้เล่นกับพวกมัน
but my choices were limited.
แค่ได้เล่นกับพวกมันก็มีความสุขแล้วพวกเป็นเพื่อนกันนะมึงเข้าใจหรือเปล่าเมื่อก่อนก็เล่นด้วยกันตลอดอ่ะแล้วทีนี้ วันนี้มันก็ขึ้น stream ก่อนเบิ้มมันขึ้น stream ไม่ทันเบิ้มรู้แหละไอ้จ๊อดกับพี่เอ็มเล่นอยู่สิงคโปร์แล้วเบิ้มก็เบิ้มเล่นเซิร์ฟไทยกับพี่ดีมไงเบิ้มก็รู้แต่เบิ้มไม่ต้องไอ้นี่ก็ได้เบิ้มไม่ต้องเข้าไปเล่นกับพวกมันก็ได้เพราะว่าเบิ้มก็เล่นกับพี่ดีมได้หรือเบิ้มเล่นกับคนดูเบิ้มก็ได้ เล่นกับพี่คนดูก็มียิ่งมีคลิปเยอะเล่นกับพี่คนดูก็ทำกิจกรรมกับพี่คนดูพี่คนดูก็ชอบแต่เบิ้มอะยอมที่จะไม่เล่นกับพี่คนดูเพื่อที่จะได้เล่นกับมัน แล้วทีนี้เบิ้มไปเล่นกับแล้วเบิ้มวันนี้เบิ้มก็เข้าไปคุยก่อนเบิ้มขึ้น stream ไปเล่นกับพวกมัน ไปคุยเล่นทั้งที่เบิ้มไม่ได้ขึ้น stream นะแต่เบิ้มก็ไปเล่นปั่นมันแต่ทีเนี้ย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
เบิ้มก็เล่นกับพี่เอ็ม เล่นไปเล่นพูดเล่นไปพูดเล่นมาไอ้จ๊อดมันก็พูดใส่ร้ายพูดเรื่องอะไรเบิ้มจำไม่ได้แล้วแต่ว่ามันพูดว่าพี่เอ็มอย่าไปเชื่อไอ้เบิ้มไอ้เบิ้มมันเป็นใครที่ไหนก็ไม่รู้ คือมึง พี่ลองคิดดูดิคือเพื่อนกันอ่ะมันพูดแบบนี้ให้กันได้ยังไงอ่ะ บอกว่าเราเป็นใครที่ไหนก็ไม่รู้อะไรแบบนี้น่ะ เบิ้มจะไม่เสียใจเท่านี้เลยนะเว้ยถ้ามันไม่ใช่เพื่อนรักเบิ้มอ่ะแต่ตอนนี้มันไม่ใช่เพื่อนรักเบิ้มแล้วมันไม่เห็นเบิ้มเป็นเพื่อนรักมันแล้ว
I will ensure the Yagami name lives on.
เบิ้มไม่ไปเล่นแล้วนะเซิร์ฟสิงคโปร์อ่ะเบิ้มจะอยู่ที่เซิร์ฟไทย ให้มันเล่นไปเลยเบิ้มไม่อยากไปเล่นแล้ว เราเล่นคนเดียวเหมือนตอนแรกก็ได้ กับคนดูก็ได้ แต่คนดูไม่ต้องไปด่ามันนะ คนดูไม่ต้องไปด่าไอ้จ๊อดนะ มันเป็นเรื่องของเพื่อนแต่เบิ้มไม่อยากให้คนดูไปโถมมันนะไม่ต้องไปพิมพ์คำหยาบคายใส่มันนะ อย่าไปด่ามันนะคนดู มันไม่ได้ตั้งใจแหละแต่ว่า เบิ้มไม่อยากให้คนดูไปด่ามัน ไม่ต้องด่าเพราะว่าเวลาคนดูมันมาด่าเบิ้มเบิ้มก็รู้สึกไม่ดีเหมือนกันอย่าไปด่ามันนะ ปล่อยให้มันรู้สึกผิดเองไม่ต้องไปด่ามันให้มันรู้สึกผิดนะคนดู เบิ้มไม่ได้มาบอกเบิ้มไม่ได้พูดให้คนดูเกลียดมันนะมันเป็นเรื่องของคนสองคนมันเป็นเรื่องของเพื่อนกันน่ะแต่ว่าคนดูไม่ต้องไป ตัดสินนะว่ามันไม่ดีอ่ะมันเป็นไอ้จ๊อดมันก็ดีกับคนดูมันก็ดีกับคนดูแต่ว่ามันเป็นเรื่องของเบิ้ม มันจะมาทำไม่ดีกับเบิ้มแต่คนดูก็ไม่มีสิทธิ์ไปด่าเขานะ เบิ้มมันไม่อยากให้คนดูเบิ้มไป พูดคำพิมพ์ไม่ดีนะคนดู